สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khimberly channel เนาะมื้อนี้เอ่อน้องครีมเนาะมาเปิดคลิปแต่เช้าเลย เพราะว่าน้องครีมจิพาทุกคนไปหาของป่าเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปหาหยังเนาะแม่นไผฮู้กับเมนมาเด้อไปเบิ่งเนาะว่าน้องครีมไปหาหยังนี่ไปไปไป
อืม
ไปได้แต่ขี้อะทุกคน <laughs> แล้วก็เขี่ยออกมาเนาะนี่ทุกคนได้ตัวหนึ่งนี่อุ้ยเดินไปเสร็จแล้วนั่นนั่นนั่นนี่ได้ตัวหนึ่งเนาะนี่อุ้ยยามเช้าได้ปลาหน่อย
เอามือคอด
<laughs> ได้ตัวหนึ่งน้อยๆ
จับใส่ของ
จับกับมื้อนี้สิได้พอหมกอยู่บ่
รุ่นเอารุ่นเอา เอาจำพืชเอาลูกจำพืชแล้วเอามือคอดเอา
เบิ่งฟังพี่แล้วทุกคนเออฟังทางนี้มันน้ำคุณเดี๋ยวน้ำใส่ก่อน
อืมปักไว้แล้วก็เอามือ
ได้ตัวหนึ่งได้เทื่อละตัวเทื่อละตัวอุ้ยแถวนี้ปลาลาย
อืมอัดไว้โอ้อัดแล้วก็นั่นโอ้
นี่ทุกคน หอย หอยน้อย
เออเอาไปปล่อยใส่หนองเฮาไปมันเป็นหอยปากกว้างได้หั่นน่ะเก็บใส่หั่น
หอยอย่าง น่ะ
เออสอนแถวนั้นแม่หั่น
แค่นี้เนาะ
อืมเอา
นี่ได้ปู เขาเอิ้นปูอย่างแม่
ปูห้วย
ปูห้วยเนาะนี่ ใส่เลย ใส่นี่ โอเคมาคลิปเป็นข้าวติ้ว มาเด้อเก็บผักกูดเอาไปหมกไปแอบ ก่อนหลายเลยคำหลายคือที่สุดเลย เอ่อพวกนี้คือกินบ่ได้ นี่พอได้หน่อยหนึงใส่ใส่แม่ ใส่นี่เลยบอก <laughs> กำลังสิมาเด็ดผักกูดหลายเด้อนี่คิมได้หน่อยหนึ่งคุณแม่หามาคือเต็มมือแล้ว กินได้เนาะ นี่นี่ก็ได้ สวัสดี กินบ่ได้อันบางอันกะ <coughs> บางอันก็กินบ่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้คือแซ่บ ยังอ้อมไปอ้อมมาก็พอได้อยู่เด้อ <laughs> อากาศตอนเช้าคือเย็นสดชื่นแฮงมาลงน้ำแบบนี้นะ ระหว่างที่เราซ่อนป่าเนาะก็จะมีผักกูดงามๆเนาะนี่ คุณแม่ก็จะเด็ดไปเอ่อ ไปมกไปแอบกินแม่นะบอก นี่
แม่น
มีแต่งามๆเลยทุกคนเนาะ ยามนี้เป็นยามผักกูดนี่ นี่ มีแต่อันงามๆเด้อ <laughs> นี่
นี่
ทุกคน
เอามาซ่อนปลา
มีแต่ดอกงามๆ
แต่ว่าเลียบแคมห้วยมันมีปลาผักกูดดอกเก็บผักกูดไปนำ
นี่ ป้าทุกคนน้ำห้วย แล้วก็มีผักกูดงามแฮง คุณแม่ก็คือเก็บเต็มมือแล้วค่ะนะพุ่น <laughs> โซ่กล้องได้ไหม
โย
ป้า
ยอดอ่อนๆจะเอาไปแอบกินแอบใส่ปลา
เนาะ เดี๋ยว แอบ เช็ดป่าน้อย บางทีก็บ่ได้หลายที่ป่าน้อยนะ
ได้โอ้
โอ้ทุกคนแถวนี้หลายได้ป่าน้อยนะ ไปหาไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่ นี่ นั่งลิ้น น้ำ เฮ้ยอากาศเย็นแล้วก็แบบว่าสดชื่นแฮงทุกคน มาเก็บผักธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะที่ไปหมกเอ่อรวมมิตร <laughs> เป็นผักที่ออกธรรมชาติเนาะ อุ้ยทุกคนออกมาทั้งต้นเลย sorry <laughs> sorry sorry นี่ อย่าได้ให้ทุกคน มามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ทุกคนก็ได้หลายพอสมควรเนาะไปซอกน้ำคุณแม่นี่ มีปูแน่ ป่าเดี๋ยว นี่ นี่ป่าคือกะปลาซิวเนาะได้หลายอยู่นี่ ได้ปูในสองตัวจับปูให้เบิ่งปูน้อย ปูปูน้ำห้วย ตัวนี้กระแมน นี่ทุกคนเราจะถอกใส่หวิงเนาะแล้วก็เราจะไปคั่ว
คั่ว
คั่วแมนนี่
คั่วก่อนแล้วค่อยมาแอบ
แมนได้เด้อนี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปตีนี่ปลาซิวเนาะ <laughs> ไปเราไปคั่วป่าเนาะไป นี่เผ็ดเผ็ดเลยทุกคนเป็นตาแซ่บเนาะยังบ่ทันได้แอปเถื่อ นี่ทุกคนกำลังจะเอาใส่ในใบตอง จักสั่นแม่หนึ่งสอง
กำลังจะมก
สามสี่
จะแอบใส่ใบตอง
ใบตองหลายสุดเลาะ
ใบตองสีซ่านเพิ่นนี่
ซีซั่น
การไฟแห้งมันที่ใหม่
ป้าทุกคนเป็นตาแซ่บแฮงใส่มะเพ็ดหลายแท้ <laughs> นู่นไฟของเรา
มีผักชีมีผักหอมป้อมมีใบผักเทียมมีหัวกระเทียม
อ๋อ
มีผักกูด
มีปลา
มีปลาปลาไปสอนเมื่อกี้เนาะนี่เนาะสอนมาแล้วเขาก็มาจ่ายขี้ออกแล้วก็กระเพาะใจออกแอบแอบใส่ตอง
แม่น ตอนนี้น้องครีมคือหิวแห้ง
เสร็จแล้วก็ยากเลย
แม่นสิบสองโมงแล้วได้นี่
ไปหาแต่เช้าหาก็ได้กินเนาะหาก็สิได้อันนั้นสิได้มกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลาธรรมชาติมันเริ่มบ่มีแล้วมันหาเริ่มหากินยากแล้ว
แม่น
จะสิได้ส่ำนี้ก็โธ่บ่แม่นง่าย
ทุกคนป้าดเบิ่งแม่น้ำ น้ำคือว่า
น้ำเกลือแป้งนัวได้นี่นะ
อ๋อ อยู่ป่าเนาะนี่ มานั่งกินอยู่นี่
เรากินข้าวอยู่ป่าเราจังกลับ
โอ้ใบ น่ะ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะกลับไปบ้าน เขามาหากิน ตามธรรมชาติ
กินแล้วก็กลับเนาะ นี่ มาเด้อไผอยากกินมาเด้อ
กำลังจะมุกว่าเด้อ
กินผักสดๆได้บ่ ยังบ่ได้เธอเนาะ
ข้าวโอ้มีป่าดิบด้วย
อ๋อมันคาว เด้ใบไม้ติดตามนี้มันตกใส่หั่นบางอัน พอดีไหม้เลย <laughs> โอ้โหทุกคน มันคือว่าหลายสั้นแท้โอ้น้ำนั่นทุกคนน้ำมัน ไหล ความเข้มข้นก็อยู่บนหันเลยเนาะ ฮึบนี่ เบิ่งเด้อ หากินธรรมชาติ
ธรรมชาติแล้วบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แล้ว
<laughs> มากินข้าวนำกันเด้ออ้
สิเอาซ้ำได
ายนะ พุ่น นี่คุณแม่อยู่ฝั่งพุ่นเนาะคือฮ้อนเองกีตาร์อย่ามาเด้อมันฮ้อนเด้อ เฮ้อคุณแม่คือแตกเลย ความฮ้อนนะทุกคน มีความชำนาญมากคุณแม่ <laughs> คุณแม่มีความชำนาญเนาะ ไฟแห้งพดติแม่ มันแห้ง หรือว่าปิดเบื้องวะเดี๋ยว โอ้
ตกใจหมด
<laughs> นี่อยู่น้ำกีตาร์สองนิ้วได้สองนิ้วหันมาทางนี้ ยิ้มนะ คนหล่อ
เฮ็ดบังบังไฟได้นี่
โอ้ยเป็นแซ่บเด้เนาะ หอมเนาะกีตาร์เนาะ หาเก๋าลงหอมเลยคุณแม่ โอ้ไม่
โอ้ยมีหมดเลย
<laughs>
หาย โอ้ยไม่อันนั้นเลย
อู้น้ำมันหายหมดแม่ น้ำมัน <laughs> น้ำอันตัวอัน ของมกค่ะนี่
อ๋อมันก็โคตรอยู่ในนี่โอ้เราก็สุกแล้วพี่นี่
ของแอป โอ้ถึงมือไอ้คิมได้นี่จ้ะนี่ทุกคนตอนนี้ใกล้สุกแล้วเนาะ คือกินคือหอมแห้ง นี่ จะสุกแล้วเนาะ
หมอสิสุกแล้วไม่ต้องเฮ็ดลูกไม่ต้องเฮ็ดกีตาร์
นี่ใกล้จะสุกแล้ว นี่ทุกคน สุกแล้ว หอมแห้ง หอมสุดเลย